เยอะๆนะคะ เพราะเป็นวารสารที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วเรา ให้ คำมั่นเลยว่าเราจะพัฒนาวารสารเล่มแรกเนี้ยจะพัฒนาต่อๆไปให้สามารถที่จะ ส่งอวชได้ในระดับที่สูงๆขึ้นไปนะคะ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะแม่เลี้ยงติ๊กมีสักหน่อยไหมคะให้กำลังใจ
ค่ะจริงๆแล้ว เราก็อยากจะยืนยันด้วยเครือข่ายของเรานะคะ เอ่อที่มา ร่วมงานวันนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆคุณวลัยพร คุณอำนวยมหาเทพอยู่ที่ไหนนะคะอยู่อยู่ข้างในไหมคะเห็นเดินเข้ามาเมื่อกี้ หรือว่าเครือข่าย ทางพี่นกเองหรือว่าทีมงานของของร้อยเอ็ดขอนแก่นเองที่มาในนามของเขตสุขภาพที่เจ็ดที่เป็นทีมรู้สึกยังไงกับ กับการขับเคลื่อนของเราจะขึ้นมาแชร์หน่อยได้ไหมคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะพี่นกก็ได้ค่ะ ตามจริงเนี่ย หรือว่าน้องหนึ่ง หรือว่าคุณวลัยพรเชิญค่ะ มีไหมคะ อาอาจารย์นกขยับละ ค่ะ คือคือจะให้อาจารย์นกเขาจะเขาเล่าว่าเมื่อก่อนจริงแล้วไม่รู้กัน พอเรารวมกันเป็นเขตแล้วก็ หากันได้ค่ะอาจารย์
คือคือก็เหมือนกับว่าฟาเนี่ยเราก็มีอยู่ในทุกๆเขตนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนณตอนนี้นะคะก็ฝากว่าทุกเขตค่ะท่านจะต้องทำในเรื่องของทะเบียนฟาเพื่อจะได้ให้ทุกท่านนะคะสามารถที่จะ ให้ฟาเนี่ยไปช่วยงานนะคะในการสนับสนุนการทำ อาร์ ทู อาร์ ได้ค่ะเชิญน้องนกหน่อยนะคะสองนาทีพอนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะประกายทิพย์เหล่าประเสริฐนะคะหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลบ้านไผ่ ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะที่ได้เข้ามาร่วมงาน อาร์ ทู อาร์ ครั้งนี้นะคะเพราะได้ได้คุยกับดรติ๊กหลายครั้งแล้วที่ว่าจะให้ท่านไปสอนที่โรงพยาบาลนะคะเพราะท่านผู้อำนวยการก็เปิดไฟเขียวให้แต่ว่าท่านก็ติดภารกิจเยอะ ท่านก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีเชิญพี่มาดูเวทีนี้ก่อนแล้วกันก็เป็นเวทีที่ภาคภูมิใจนะคะแล้วก็คิดว่าจะต้องไปสร้างน้องๆให้มาทำ อาร์ ทู อาร์ ให้มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ให้สองนาทีพูดแค่หนึ่งนาทีเอง <laughs> ค่ะ เราก็จะพบนะว่าน้องๆพยาบาลเนี่ยทำ อาร์ ทู อาร์ กันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นหัวหน้าพยาบาลทั้งหลายเนี่ยมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนค่ะแม่เลี้ยงมีอะไรอีกไหมคะ
จริงๆแล้วพอเราเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้นะคะเราไม่ได้งานวิจัยอย่างเดียวละค่ะ เราจะสังเกตว่า วันนี้ที่เราเราจะเจอมิตรรักแฟนเพลงเยอะกัลยาณมิตรเยอะ นะคะพอเราเป็นเครือข่ายปั๊บเวลานครชัยบุรีเนี่ยเมื่อกี้เขาก็จัดประชุมวิชาการมามาหยกหยก น้องเขาก็ชวนเราไปเราก็ดีใจนะคะก็ไปไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากเท่าที่ควรก็มี paper มีสี่ห้า paper หรือสิบ paper ให้ดูแต่ว่าสิ่งที่เราได้มากมากกว่านั้นคือเราได้เครือข่ายเราได้เพื่อน เนี่ยอย่างอาจารย์ดรสุธีก็ชวนมาเรียนรู้เรื่องของงานวิจัยทางด้านการศึกษานะคะ ไปเมืองน่านก็จะเจอทีมงานแล้วรู้สึกว่า คน อาร์ ทู อาร์ อะไรก็จะเป็นแบบ มันพิสูจน์ได้ว่ามีความสุขเพราะเจอกันมีแต่ มีแต่ถ่ายรูป แล้วก็ไลน์แล้วก็ไลน์แล้วก็เฟซแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็เราเราส่งไลน์หากันแล้วก็เราดูกระบวนเราก็มีการคุยกันในไลน์เนาะว่าเราทำตรงนู้นทำตรงนี้ถึงไหนอะไรยังไงค่ะเพราะนั้นนอกจากเราก็มีประเด็น อาร์ ทู อาร์ เป็นตัวตั้งแต่สิ่งที่ที่เราได้มากกว่าก็คือเรามีเพื่อนมีมิตรมีกัลยาณมิตรมีการช่วยเหลือกันนะคะได้รู้จักดรจุตั้งแต่กำลังจะ defend thesis แต่ตอนนี้หน้าหน้าสวยมากทำ อาร์ ทู อาร์ แล้วสวยขึ้นเรื่อยๆ นะคะเพราะก่อนไม่ก่อนไม่ทำ อาร์ ทู อาร์ ก็ อืมอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ ท่านสังเกตนะคะว่าทำไมเราถึงสนับสนุนร้อยเกียรติสารสินมากนะคะเพราะว่าเขาจะชมเราทุกเรื่องเลยนะคะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งกราบเรียนว่าวันนี้เมื่อช่วงเช้าเราโชคดีนะคะที่วันนี้ อาร์ ทู อาร์ ประเทศไทยเนี่ยได้กราบเรียนเชิญท่าน อำนวยนะคะรักษาการปลัดกระทรวงซึ่งพอท่านเข้ามาปุ๊บเนี่ย วันนี้เนี่ยพอท่านมาถึงปุ๊บเนี่ยท่านเห็น พวกเรานะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยท่านถามว่า อาร์ ทู อาร์ ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นคนกระทรวงหรือว่าที่ไหนพอกราบเรียนท่านว่าเจ็ดร้อยแปดเนี่ยนะคะเป็นเอ้แปดร้อยเจ็ดนะคะเป็นคนกระทรวงเนี่ยท่านบอกโอ้อย่างนี้ต้องสนับสนุนเพราะว่ารู้เลยว่าคนที่ทำงาน อาร์ ทู อาร์ เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาหน้างานแล้วเนี่ย มันก็เป็นการพัฒนางานเนาะทำงานหนักด้วยนะคะแล้วก็ยังมีความสุขด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นท่านก็เลยให้นโยบายไว้แล้วนะคะว่าคงจะต้องมีการพัฒนา Facilitator เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระทรวงจัดเองหรือท่านจะนะคะเสนอให้ทางท่านผู้ตรวจทั้งหลายนะคะได้ไปสนับสนุนนอกจากนี้แล้วเนี่ยคงจะต้องเป็นการเปิดหน้างานให้คนทำงานทั้งหลายเนี่ยได้มีการฝึกนะคะในการที่จะคิดเป็นตั้งโจทย์เป็นนะคะและหากระบวนการแก้ไขปัญหาโดยใช้เครื่องมือ อาร์ ทู อาร์ ซึ่งก็จะต้องเป็นนโยบายใน คณะกรรมการของเขตนะคะที่จะต้องจัดแผนงานแผนเงินนะคะและกิจกรรมสนับสนุนทุกท่านในขณะเดียวกันส่วนกลางเองเราก็จะมีเรื่องของการประชุมวิชาการและวารสาร หลายเขตถ้าทำได้อย่างร้อยแก่นสารสินนะคะที่มีงบประมาณบางส่วนนะคะที่จะให้ เจ้าหน้าที่ในเขตได้มาร่วมงานประชุมวิชาการด้วยก็เป็นการสนับสนุนที่ดี นอกจากนี้แล้วนะคะเราก็จะพยายามนะคะเชิญตัวแทนของเขตทุกสิบสองเขตนะคะซึ่งจะมีเขต คือเก้าเครือข่ายเดิมซึ่งอยู่ในสิบสองเขตด้วยนะคะเข้ามาระดมความคิดกันว่า เรายังจะมีแกปหรือว่าจุดอะไรที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเติมนะคะในการที่จะทำให้งาน อาร์ ทู อาร์ นั้นขับเคลื่อนได้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกท่านคะวันนี้นะคะเราคงมีความสุขแล้วก็ทุกท่านเองก็คงมีความสุขเพราะว่าเราเป็น อาร์ ทู อาร์ ด้วยกันนะคะก็เจอกันปีหน้าค่ะแล้วก็เราเจอกันสิบสี่ สิบห้า สิบหก กันยาที่ชลบุรีนะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับชาว R ทู อาร์ ตอนนี้เรามีวารสารเป็นของพวกเราเองแล้วนะคะช่วยกันส่งผลงานมาตีพิมพ์ให้ได้มากๆนะคะค่ะณโอกาสนี้ค่ะคงต้องขอขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์ทั้งสามเลยนะคะตั้งแต่ด็อกเตอร์เล็กสุดเลยนะคะดรจุฬาภรณ์กระเทศนะคะแล้วก็ขึ้นมาอีกก็คืออาจารย์ติ๊กของเรานะคะดรจงกลณีจันทรศิริจากเครือข่ายน้องใหม่ร้อยแก่นสารสินแล้วก็สุดท้ายค่ะผู้ใหญ่ใจดีในวงการของเราอีกท่านหนึ่งค่ะท่านอาจารย์ดรณัฐยานะคะพัฒนาวณิชชนันท์จากกระทรวงสาธารณสุขขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราเจอกันที่งานประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุข สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนที่ Ambassador นะคะปีนี้ใครที่พลาดส่งผลงานไม่ทันมีเวลาค่ะหนึ่งปีค่ะสะสมผลงานปีหน้าค่ะเราไปเจอกันที่เวทีของกระทรวงสาธารณสุขได้นะคะรีบส่งผลงานตอนนี้นะคะสะสมไว้เอาละค่ะวันนี้กิจกรรมในส่วนของห้องแกรนด์ไดมอนด์นะคะคงจะเลิกก่อนเวลาพรุ่งนี้นัดหมายนะคะ แปดโมงครึ่งเริ่มลงทะเบียนตอนนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ซี เอ็น อี นะคะเชิญได้เลยที่โต๊ะด้านนอกนะคะเริ่มเปิดให้ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วพรุ่งนี้ค่ะเราจะมีกิจกรรมเฉพาะที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์ห้องเดียวเท่านั้นใครที่ยังไม่ได้โหวต Popular Vote และคุณอำนวยในดวงใจมีเวลาจนถึง ห้าโมงนะคะเราจะปิดรับแล้วก็จะแจกรางวัลในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ค่ะคงจะขอยุติการทำกิจกรรมในห้องแกรนด์ไดมอนด์เพียงเท่านี้ค่ะให้ทุกท่านเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เก้าโมงนะคะสวัสดีค่ะ